สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ตู้ปันสุข ปันน้ำใจชาวกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ ให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับ จากพิษของการแพร่เชื้อของโควิด -19 นะครับ ซึ่งปีนี้เราทำเป็นปีที่ 2 ติดต่อจากปีที่แล้วนะครับ ซึ่งในตู้ใบนี้เนี่ยนะครับ ชาวกรมส่งเสริมการเกษตรเราก็จะแบ่งปันผลผลิตต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้ง หรือแม้แต่เป็นผลผลิตจากพี่น้องเกษตรกรซึ่งได้รับทราบข่าว แล้วก็ร่วมยินดีกับเรานะครับ ส่วนที่ 2 ก็คืออยากจะให้ผู้บริหารนะครับและเจ้าหน้าที่ของกรมส่งเสริมการเกษตรได้มีส่วนร่วม ในการที่จะช่วยแบ่งปันภาระต่างๆ ให้กับพี่น้องที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าว และสุดท้ายครับ ตรงนี้จะเป็นศูนย์กลางให้กับผู้ที่สนใจนะครับ แล้วก็อยากจะแบ่งปันร่วมกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ ซึ่งกรมส่งเสริมการเกษตรในปีนี้เนี่ยในรอบนี้นะครับ เราเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ 23 เมษายนที่ผ่านมานะครับ โดยที่ในแต่ละกองแต่ละสำนักของกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยเราจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะครับนำสิ่งของต่างๆมาใส่ตู้ จากข่าวที่เราได้นำเสนอผ่านสื่อไปนะครับ ก็เป็นที่น่ายินดีครับว่าเรามีศิลปินชื่อดังนะครับพี่ก้องนูโว หรือพี่สหรัฐสังคปีชาได้รับทราบข่าวนะครับ แล้วพี่เขาก็ได้มอบสิ่งของภายในตู้นี้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารไข่ไก่ขนม บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ น้ำนะครับ ก็ในนามของกรมส่งเสริมการเกษตร และก็พี่น้องที่รับผลกระทบก็กราบขอบพระคุณนะครับ แล้วก็ซึ้งใจ และก็เก็บความทรงจำนี้ไว้ลึกสุดใจครับพี่ก้องครับ ขอบคุณครับ
ตู้ปันสุขที่กรมส่งเสริมการเกษตร ใครที่เดือดร้อนก็มาหยิบได้มาแบ่งปันไปได้นะครับ ก็หยิบแต่พอเพียงนะครับ จะได้กระจายความสุขไปทั่วๆกัน ใครอยากจะไปช่วยเหลือก็เอาไปได้นะครับ ผู้ที่แข็งแรงมีกำลังอยู่ ไปช่วยเหลือเพื่อนพี่น้องที่กำลังอ่อนแอที่กำลังต้องการความช่วยเหลืออยู่ครับ